ข้อ สิบเจ็ด นะ หลักฐานในข้อใดต่อไปนี้ที่ไม่สนับสนุนทฤษฎี Big Bang อันดับแรกเนี่ยเราต้องมาดูก่อนว่าทฤษฎี Big Bang เนี่ยคืออะไร ทฤษฎี Big Bang เนี่ยจะเป็นทฤษฎีที่เขาอธิบายการกำเนิดจักรวาลเนาะว่าจักรวาลของเราเนี่ยกำเนิดจากแบบมีการระเบิดครั้งยิ่งใหญ่เนาะแล้วก็ทำให้จักรวาลของเราเนี่ยมีการขยายตัวไปเรื่อยๆ ดังนั้นทฤษฎีใดในต่อไปนี้ที่ไม่สนับสนุนนั่นเองนะ อันดับแรกก่อนเลย ปรากฏการณ์ Redshift Redshift เนี่ยคืออะไร ปรากฏการณ์ Redshift ก็คือการที่เรามองเห็นวัตถุบางอย่างในจักรวาลของเราเนี่ยมันเห็นเป็นสีแดงคำถามคือเห็นเป็นสีแดงได้อย่างไรล่ะ เพราะว่าถ้าหนูจำสเปกตรัมของคลื่นได้อะมันจะไล่ตั้งแต่ความถี่ต่ำความยาวคลื่นน้อยๆ ถ้าหนูจำสเปกตรัมของคลื่นได้อะหนูจะพบว่าถ้าความยาวคลื่นมันสั้นมากๆเนี่ยมันจะให้เป็นแนวสีน้ำเงินแล้วก็สีม่วงถูกต้องไหม สมมติเป็นสีน้ำเงินแล้วกันอะแล้วถ้าความยาวคลื่นมันห่างมากๆเนี่ยหนูก็จะเห็นออกเป็นสีแดง ดังนั้นการที่วัตถุมันเคลื่อนที่ห่างจากเราเรื่อยๆเนี่ยความยาวคลื่นมันเหมือนจะแบบเห็นไกลๆแล้วมันจะมากขึ้นดังนั้นเนี่ยยิ่งดังนั้นเนี่ยถ้าเราเห็นวัตถุยิ่งเป็นสีแดงมากเท่าไหร่เนี่ยความหมายก็คือไอ้เจ้า wavelength ของมันเนี่ยมันจะยิ่งยาวมากขึ้นมากขึ้นมากขึ้น มันเป็นการบ่งบอกไปกระมันเป็นการบ่งบอกประมาณว่าวัตถุอันนั้นเนี่ยมันมีการเคลื่อนที่ห่างจากเราไปมากขึ้นมากขึ้นนั่นเองเนาะทำให้เรามองเห็นวัตถุนั้นเนี่ยเป็นสีแดง แต่อย่างไรก็ตามถ้าวัตถุมันมีการเคลื่อนที่เข้ามาหาแบบใกล้เรามากๆเนี่ยความยาวของคลื่นมันก็จะลดลงเนาะและยิ่งเห็นเป็นสีน้ำเงินมากขึ้นเท่าไหร่เนี่ยเป็นการบ่งบอกว่ามันเข้ามาใกล้เรามากขึ้นเท่านั้นนะ ดังนั้น Redshift เนี่ยจึง support ว่าจักรวาลกำลังมีการขยายตัว เนื่องจากวัตถุมันมีการเคลื่อนที่ห่างจากเราไปเรื่อยๆ ข้อนี้ก็เลยถูกต้องนะสนับสนุน Big Bang ซึ่งมันเป็นคำตอบที่ผิด ข้อที่ สอง ก็คือการเคลื่อนที่แยกออกจากกันของกาแล็กซี่ อันนี้สนับสนุน Big Bang แน่นอนเนาะเป็นการบ่งบอกว่าจักรวาลมีการขยายตัว ข้อที่ สาม ก็คือการแผ่รังสี ข้อที่ สาม ก็คือการแผ่ของคลื่นไมโครเวฟพื้นหลังในเอกภพ อันนี้เนี่ยอาจจะงงๆเล็กน้อย ไอ้คลื่นรังสีไมโครเวฟพื้นหลังเนี่ยมันเป็นคลื่นที่เกิดขึ้นมาพร้อมกับ Big Bang ซึ่งนักวิทยาศาสตร์เนี่ยเขาศึกษาแล้วเขาค้นพบว่าเฮ้ยไอ้คลื่นพื้นหลังไมโครเวฟเนี่ยมันมีการขยายตัวแล้วก็กระจายไปทั่วเอกภพเลย ซึ่งมันก็ support ว่าเฮ้ยจักรวาลของเราเนี่ยมีการขยายตัวอยู่นั่นเองนะ และข้อที่ สี่ ก็คือการมองเห็นภาพในอดีตของกาแล็กซี่อันไกลโพ้น อันนี้ก็ support เช่นเดียวกัน พวกหนูคงเคยได้ยินเกี่ยวกับความเร็วแสงถูกต้องไหม การที่แสงจะเดินทางหนึ่งปีเนี่ยโอ้โหมันใช้เวลานานมากๆยิ่งวัตถุบางอย่างที่อยู่ห่างจากเราแบบสมมติแสนปีแสงอย่างเงี้ยความหมายก็คือเรามองเห็นเหตุการณ์ในอดีตที่มันเกิดขึ้นเมื่อแสนปีที่แล้วดังนั้นเนี่ยการที่เรามองเห็นภาพในอดีตของกาแล็กซี่อันไกลโพ้นเนี่ยมันเป็นการบ่งบอกว่าจักรวาลของเราเนี่ยโอ้โหมันมีการขยายตัวไปแบบมหาศาลมากๆเลยเนาะทำให้เราแบบโอ้โหกว่าจะเห็นภาพไอ้วัตถุที่มันเกิดขึ้นได้เนี่ยก็คือมันเกิดขึ้นเมื่อแสนปีมาแล้วเราถึงมองเห็นนะหรือบางทีห่างจากเราล้านปีแสงอย่างเงี้ยความหมายก็คือถ้าเราเห็นแสงในวันปัจจุบันเนี่ยมันก็คือเป็นแสงที่เกิดขึ้นเมื่อล้านปีก่อนของจักรวาลหรือกาแล็กซี่อันอืมอันนี้ support ส่วนข้อสุดท้ายก็คือการเคลื่อนที่ของดาวเคราะห์ตามวงโคจรอันนี้ไม่เกี่ยวข้องเนาะมันก็หมุนหมุนหมุนไปตามของมันนั่นเองไม่เกี่ยวข้องนะดังนั้นทั้งสี่ข้ออันนี้เนี่ยสนับสนุนบิ๊กแบงทั้งหมดเลย